เอาละเรามาฝั่งรัฐบาลบ้างรัฐบาลที่ผมเรียนเป็นสินค้าที่เน่าสินค้าหมดอายุสินค้ามีข้อตำหนิถ้าเป็นอาหารก็เป็นอาหารที่เน่าถ้าเป็นอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้การไม่ได้มีความเน่าเฟะหลายเรื่อง เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือโศกนาฏกรรมทางกระบวนยุติธรรมในคดีบอสอยู่วิทยาอันนี้เป็นความล่มสลายของกระบวนการยุติธรรมที่ทำกันเป็นกระบวนการแล้วจะผิดได้ยังไงปปท.ปปช.ก็พวกรัฐบาลยังมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้คุณวิษณุเครืองามนี่ให้สัมภาษณ์ดีมากที่ดีเนี่ยไม่ใช่ดีนะไม่ใช่ดีดีนะก็คือที่ดีมากก็คือว่าเป็นคนที่ถ้ารัฐบาลชุดไหน ต้องการช่อฉนหรือรัฐบาลชุดไหนต้องการบิดเบือนข้อเท็จจริงต้องเชิญคุณวิษณุเครืองามเป็นรองนายกทุกครั้งแล้วให้ดูแลเรื่องที่มันชัดเจนโยนให้คุณวิษณุพูดคุณวิษณุจะพูดอย่างคลุมเครือแล้วจะทำให้ประชาชนสับสนไปหมดไม่รู้ว่ามันคืออะไรนี่คือความสามารถคุณวิษณุผมไม่กล้ากล่าวว่าคุณวิษณุเป็นคนกะล่อน แต่ไม่ใช่คุณวิษณุไม่ได้กะล่อนแต่คุณวิษณุมีความสามารถอย่างหนึ่ง รับมอบงานมาจากนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อมาพูดต่อในเรื่องของบอสพูดไปพูดมาจนกระทั่งฟังไม่ได้สับจับไม่ได้เดียดคล้ายๆกับว่า ไอ้พวกที่อยู่ในเครือข่ายในบอสเนี่ยถ้ามันอยู่ในยุคสนช.แล้วมันมายุคนี้แล้วใช้รัฐธรรมนูญคนละฉบับเพราะฉะนั้นแล้วจะไปตรวจสอบมันได้ยังไงแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบได้เห็นหรือยังฮะ เห็นฤทธิ์คุณวิษณุหรือยัง นะคุณวิษณุเครืองามเป็นอย่างนี้ทีนี้คุณวิษณุความเครืองามมาอ้างแบบนี้ก็เป็นวิธีการเดียวที่ไม่ต้องอาศัยปปช.ซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้ประชาชนรับไม่ได้แล้วก็เป็นการตอกย้ำความชอบธรรมของนักศึกษาที่จะออกมาในสิ่งรัฐบาลที่ทำให้รัฐบาลล้มเหลว เพราะหนึ่งรัฐบาลชุดนี้คอร์รัปชันเยอะมากท่านผู้ชมถึงท่านผู้ชมจะเป็นติ่งลุงตู่ก็ให้รู้ว่าคอร์รัปชัน เยอะเยอะแบบเรือหายอ่ะที่หนักกว่านั้นก็คือตรวจสอบไม่ได้เลยเอาผิดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองเรื่องนี้ต้องถือว่าหนักหนาและรับไม่ได้สังคมไม่มีทางออกก็เลยต้องออกมาผ่านการเคลื่อนไหวทางชุมนุมนี่ยังไม่นับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศอีกนะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เศรษฐกิจก็พังเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่จะนับถอยหลังลงทุกวันทุกวันเอาง่ายๆคุณปรีดีดาวฉายลาออกคุณปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีคลังเป็นหัวใจสำคัญการแก้ไขปัญหาและกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังไม่เห็นรูปร่าง ล่าสุดได้ข่าวว่าเจ้าคุณชาติชายอดีตผู้อำนวยการธนาคารออมสินมาหรือคุณสมชัยสัจพงศ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังแต่ละคนมีดีกันคนละแบบคุณสมชัยสัจพงศ์เป็นข้าราชการประจำเคยเป็นปลัดกระทรวงการคลังเอาคุณสมชัยมานั่งคุณสมชัยก็รู้เรื่องดีก็ทำงานแบบข้าราชการกระทรวงการคลังไม่มีความคิดสร้างสรรค์คุณชาติชายก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมีความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญมีสายสัมพันธ์หมดทุกกลุ่มกลุ่มอิทธิพลทุกกลุ่มมีหมดคุณชาติชายเป็นเด็กของลุงคนหนึ่งเด็กคนสนิทคุณชาติชายสนิทสนมกับคุณสันติพร้อมพัฒน์หรือที่พวกเรียกว่าคุณสันติพร้อมมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณชาติชายจะทำตัวเป็นน้ำที่ผสมกับน้ำในสายการเมืองได้ดีจัดสรรปันส่วนให้แต่ละคนต้องการอะไรต้องการโครงการอะไรถ้ามานั่งคลังแล้วก็จะมอบอนุให้น้องท่านนี้น่าเสียดายไหมท่านผู้ชมถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่เอาการเมืองนำหน้าเมื่อ2 เดือนที่แล้วแล้วบีบให้คุณอุตมะลาออกไปให้สมคิดลาออกไปให้พวกสี่กุมารออกไปวันนี้ประเทศไทย2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกียร์ว่างตลอดไม่ได้เดินหน้าเลยถ้าพวกนั้นยังอยู่และทำงานอยู่ป่านนี้ประเทศยังพอจะลืมตาอ้าปากหายใจจมูกพ้นน้ำสรุปเรื่องการชุมนุมก็คือว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ชอบความรุนแรงเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้เขาหลุดจากตำแหน่งได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ต้องการความรุนแรงและจะทำทุกทางไม่ให้เกิดความรุนแรงแต่ทีนี้มันมีอีกขั้วหนึ่งอะรอฉวยโอกาสอยู่แต่ขั้วนี้ท่าทางจะสงบเสงี่ยมไปเรียบร้อยแล้วหลังจากมีการแต่งตั้งรองราชเลขาขึ้นมาก็เลยทำให้เห็นชัดเจนว่าโอกาสที่จะมีความรุนแรงแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่ก็ต้องเกิดในอนาคตทำไมรู้ไหมท่านผู้ชมครับผมนี่ต้องเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังสมัยก่อนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยที่มีการทุจริตเรื่องการจำนำข้าวแล้วมีกปปส.มาประท้วง ผมว่าต้องยุติการประท้วงแล้วการไร้เสถียรภาพแบบนี้ได้ทหารต้องเดินออกมาแล้วยุติทั้งหมดแต่ผมพูดต่อท่านผู้ชมผมบอกว่าต้องถวายพระราชอำนาจนี้คืนให้กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ให้พระองค์ท่านเป็นคนกลางแล้วก็ตั้งรัฐบาลขึ้นมาอันหนึ่งแล้วมาร่างกติกาใหม่ ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยไปรอดแต่เผอิญพลเอกประยุทธ์ต้องการจะต่อยอดอำนาจกันต้องการให้หัวหน้าคณะปฏิวัติคือคนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้6 ปีกว่าแล้วชาติบ้านเมืองไม่ได้ไปไหนเลยท่านผู้ชม